สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านแม่บ้านไฮเปอร์หาเรื่องมาเล่านะคะ วันนี้แม่บ้านจะชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้ให้ลูกหลานนะคะ วันนี้แม่บ้านจะเอาเมล็ดพันธุ์ต้นเทียมสะเดานะคะ ที่เอ่อเมล็ดมันค่อนข้างที่จะเนื้อเปื่อยแล้วนะคะเอ่อลงปลูกในหลุมเลยค่ะ ปกติเขาจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะก่อนนะคะ ได้ประมาณเจ็ดวันก็รู้สึกจะแตกหน่อแล้วค่ะ แต่แม่บ้านปลูกแบบนี้เลย ช่วงนี้ก็ราวปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ คิดว่าเอาเมล็ดพันธุ์ลงปลูกเลยก็คงจะแตกหน่อค่ะ ไม่กี่วัน สะเดาเทียมเป็นไม้เนื้อแข็งปานกลางนะคะ พูดถึงอายุนะคะ อายุประมาณ เจ็ดแปด ปีก็เริ่มแปรรูปได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไว้นานกว่านั้นก็ได้ค่ะ วันนี้แม่บ้านปลูกประมาณ ยี่สิบ กว่าหลุมนะคะ ประมาณเม็ดก็ประมาณ สี่สิบ กว่าเม็ดค่ะ ปลูกเอาไว้อีก สิบ ปีข้างหน้าก็เผื่อว่าลูกหลานจะได้เอาสร้างบ้านหรือว่าจะเอาไว้ขายก็ได้ค่ะ ค่ะ ที่มองเห็นไปไกลๆนะคะ ตรงช่วงนั้นก็แม่บ้านปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้เต็มพื้นที่แล้วค่ะ ประมาณ สอง ปีกว่าค่ะ นี่คือต้นแม่ที่อยู่หน้าบ้านของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านเอาเมล็ดไปปลูกค่ะ ความสูงที่ใช้เนื้อไม้ได้ประมาณ สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ใหญ่ประมาณ หนึ่งคนโอบค่ะ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีได้แล้วค่ะ ค่ะฝังเมล็ดของสะเดาเทียมเสร็จนะคะ มาต่อกันด้วยสวนข้างครัวของแม่บ้านอีกนะคะ วันนี้แม่บ้านจะลงต้นไม้เพิ่มอีกสามต้นค่ะ ต้นแรกจะเป็นต้นโกศลนะคะ ที่แม่บ้านลงต้นมีลักษณะใบออกเหลืองๆค่ะ มองใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ต้นโกศลนี้แม่บ้านปักกิ่งเอาไว้ก็ใส่ไว้ในกระถางประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เอามาลงที่สวนข้างครัวนี้ค่ะ ต้นโกศลเป็นไม้ประดับที่ไว้โชว์ใบนะคะ เพราะว่ามีใบที่สวยงามมีหลากหลายสีสันค่ะ ต้นโกศลเป็นต้นไม้เก่าแก่นะคะ ที่ปลูกคู่บ้านคู่เมืองมานานแล้วค่ะ ต้นโกศลถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะชื่อไปพ้องกับคำว่ากุศลนะคะ แล้วก็เชื่อกันว่าการปลูกต้นโกศลนี่คะเป็นการสร้างบุญคุณงามความดี คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นโกศลทำให้มีบุญบารมีและยังมีความเชื่อว่าช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ นี่ค่ะที่เหลืออีกสองต้นนะคะ คือต้นพุทธพิชยากับอีกต้นหนึ่งแม่บ้านไม่ทราบชื่อค่ะ ต้นนี้คือที่แม่บ้านขอมาตอนแรกๆหนึ่งกิ่งค่ะ เอามาแล้วก็โตแล้วก็ขยายพันธุ์มาเป็นต้นนี้ค่ะ ค่ะเรามาทำการลงดินกันนะคะ ต้นพุทธพิชยาค่ะ วันนี้แม่บ้านทำงานสวนหลายหลายอย่างนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ วันนี้ได้สามงานค่ะ กระถางหนักนะคะ ค่อนข้างจะเอาออก ต้นไม้ก็มันสูง ค่อนข้างจะเอาออกยากสักหน่อยนะคะ ด้านตรงกับหน้าต่างครัวแม่บ้านจะลงไม้ประดับหมดเลยนะคะ เวลาเปิดหน้าต่างทำกับข้าวตอนเช้าจะได้รู้สึกสดชื่นค่ะ เมื่อสองสามวันที่แล้วนะคะแม่บ้านซื้อต้นแก้วแคระมาหนึ่งต้นค่ะ ปลูกไว้ข้างครัวนะคะ วันนี้เดินไปที่ใกล้ๆหน้าต่างครัวนะคะ ว่าหอมกลิ่นอะไรเปิดหน้าต่างดูต้นแก้วแคระของแม่บ้านบานเต็มต้นเลยค่ะ หอมดอกแก้วมากเลยค่ะ ค่ะลงไม้ประดับต้นที่สามสำหรับวันนี้นะคะ การทำสวนของแม่บ้านในแต่ละที่ที่บริเวณบ้านนะคะ แม่บ้านคิดเหมือนกับการวาดภาพละค่ะ อยากได้อะไรก็ใส่ลงไปตามจินตนาการค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามของสวนดอกไม้แม่บ้านนะคะ คิดว่าฝั่งนี้ก็จะปลูกผักปลูกพริกอะไรเอาไว้กินนะคะ อีกฝั่งเป็นอาหารตานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอาหารกายค่ะ ต้นไม้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าแม่บ้านนี้นะคะ ด้านข้างกำแพงค่ะ เป็นต้นไทรเกาหลีค่ะ ที่แม่บ้านตัดกิ่งมาปักชำไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ นี่คือแม่พันธุ์ของไทรเกาหลีที่แม่บ้านตัดกิ่งเอาไปปักชำหลังบ้านนะคะ ตอนนั้นแม่บ้านซื้อมาสูง แปดสิบ เซนต้นละ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ แม่บ้านวันนี้ก็ได้ปลูกต้นพริกประมาณ ห้า ต้นค่ะ แล้วก็ข้างๆแม่บ้านก็ได้ปลูกต้นดาวเรืองเอาไว้นะคะ เพื่อว่ากลิ่นของดาวเรืองจะอาจจะไม่ทำ อาจจะทำให้พวกแมลงไม่ชอบนะคะ และจะได้ไม่มากินใบ เอ่อ ต้นพริกของแม่บ้านค่ะ นี่ก็คือสายพันธุ์ต้นโกสนของที่บ้านแม่บ้านนะคะ มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็อยากหา เอ่อ เพิ่มมานะคะ เพราะว่า เอ่อ พันธุ์โกสนเนี่ยมันจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะ ความงามของต้นโกสนทุกพันธุ์นะคะ จะอยู่ที่ใบที่มีสีหลากหลายค่ะ เพื่อนๆชมคลิปมาจนใกล้จะจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีดีดี อ๋อขั้นพออย่างที่ดี ที่ดีมาฟ้าเมเลย อ๋อโอเคฟ้าเม